ย้ายมาหน้าเวทีคุณน้ำ นะท่านอาทรมาแล้วนะครับ ขออาสาสมัครยกมานิดนึงครับขยับมานิดนึงอ่าอ่า เอกสารโน้นเอกสารทั้งหมดรายชื่อทั้งหมดขอแล้วครับช่วยคนละแฟ้ม อันนี้แถลงข่าวเดี๋ยวแจกสื่อมวลชนอ่า ท่านอาทรมาแล้วนะคุณชัย อ่าคุณวีรพลอยู่ไหนเอ่ยวีรพล นะฮะ อาครีวิสุทธ์เบอร์สิบเอ็ดโคสิตเบอร์สิบนะฮะ นี่ นะฮะ พร้อมนะครับ รักษาแผ่นดินทั่วทั้งประเทศนะครับวันนี้เรามาที่จุดบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับซึ่งแกนนำยืนอยู่ตรงด้านหน้าผมนี้นะครับหลายท่านนะครับก็มีทั้งท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ศรีสุวงศ์ท่านสมบูรณ์ทองโบราณหม่อมหลวง วันวิภาจรูญโรจน์ท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีนะครับท่านสมศักดิ์โกสายสุขคุณสุนทรรักลงคุณทศพลแก้วทิมาคุณอาทรวาทีพัฒนะคุณแซมดินเลิศบุตรคุณประเสริฐเลิศยโส ดรมาลีรัตน์เอี้ยวตระกูลนะครับคุณวีรพลโสภา นะฮะหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็อยากจะให้วันนี้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนั้น มีเจตนารมณ์หรือว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไรกับองค์กรใดหรือไม่ครับเชิญครับ
พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องชาวไทยที่หวงแหนแผ่นดินที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวาระสำคัญที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ได้มีการนัดหมายพี่น้องประชาชน เพื่อทำการชุมนุมที่ลานพระรูป และจะเดินขบวนเพื่อปฏิบัติภารกิจ ที่เราคิดว่า เราจะต้องยืนหยัด ว่าราชอาณาจักรไทยไม่มีใครจะมาแบ่งแยกได้ ราชอาณาจักรไทยจะไม่มีคณะอะไรที่จะมาใช้อำนาจแทนประชาชนที่จะไปยกให้ใครได้ ฉะนั้นในการต่อสู้เพื่อเข้าสู่เป้าหมายดังกล่าวที่ผมสรุปแล้ว วันนี้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินขอยืนยันให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้สบายใจและหนักแน่นว่าเราได้เคลื่อนไหวโดยยึดถือ รัฐธรรมนูญและเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญโดยมาตรา เจ็ดสิบ รัฐธรรมนูญระบุว่าบุคคลมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด สำคัญเลยบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศรักษาผลประโยชน์ของชาติ การเคลื่อนไหวกรณีไทยกัมพูชาเข้ามาตรา เจ็ดสิบเอ็ด โดยตรงทั้งป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ว่าดินแดนจะไม่ถูกแบ่งแยกท้องทะเลซึ่งมีขุมทรัพย์มหาศาลจะไม่ถูกใครปล้นไป สิ่งที่ผมสรุปมา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นหน้าที่เมื่อจะทำหน้าที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ตามมาตรา หกสิบสาม ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ มาตรา หกสิบสี่ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันเป็นหมู่คณะ มาตรา สี่สิบห้า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดการพูด มาตรา แปดสิบเจ็ด ที่จะต้องตอบโต้ว่า มีท่านนายก ท่านผู้นำเหล่าทัพบางท่าน บอกว่าอย่าเอาเรื่องกรณีไทยกัมพูชาหรือดินแดนเป็นเรื่องการเมืองผมจึงจำเป็นต้องยก แปดสิบเจ็ด ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า รัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายการมีส่วนร่วมประชาชนในการตัดสินใจทางการเมือง ถ้าบอกว่าเรื่องอธิปไตยอย่าเป็นเรื่องการเมืองทำไมรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในมาตรา แปดสิบเจ็ด วงเล็บสองเราว่ารัฐจะต้องส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจทางการเมือง ฉะนั้นในเรื่องของรัฐธรรมนูญการทำหน้าที่ของประชาชนการเคลื่อนไหวของประชาชนเป็นการเมืองทุกเรื่อง โดยเคลื่อนไหวภายใต้เจตนารมณ์และเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ เราเอื้อมเลืออีอะไรนะเอื้อมเหลือทนแล้วนั่น ได้เข้าใจ แล้วก็อ่านเป็นไหมหรืออ่านรัฐธรรมนูญสะกดผิดอีกเราจะได้รับรู้กันนะครับมาตราวงเล็บที่สี่ยังเขียนต่อรัฐต้องต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมืองด้วยซ้ำไป ฉะนั้นที่ใครบอกว่าอย่าทำอะไรเป็นเรื่องการเมืองไปอ่านมาตรา แปดสิบเจ็ด ใหม่นะครับ เราวันนี้ณเวลาที่พร้อมแล้ว ยอดรายชื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นด้วยว่าจะต้องปฏิเสธศาลโลกอย่างสิ้นเชิงเนี่ย แล้วก็เห็นด้วยว่าจะต้องตั้งหลักประเทศหยุดประชาธิปไตยสามานเนี่ย วันนี้เรานับยอดสะสมสุดท้ายได้ก่อนแถลงหนึ่งล้าน สองแสน สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามรายชื่อ รวมทั้งหมดวันชั่วโมงนี้หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามรายชื่อ พ่อแม่พี่น้องที่ ห่วงใยแล้วส่งชื่อมาอยู่แล้วชื่อไหลไม่หยุดเนี่ยเราแถลงที่นี่เป็นทางการเลยเรายังเปิดรับต่อไปจนกว่าเรื่องไทยกัมพูชาจะจบลงด้วยว่าดินแดนที่เป็นของไทยก็เป็นของไทย ท้องทะเลไทยที่มีขุมทรัพย์มหาศาลซึ่งเป็นของไทยขบวนเคลื่อนขบวน สิบเอ็ดนาฬิกาจากลานพระรูปเนี่ยเราจะไปหยุดจุดแรกที่เชิงสะพานมัฆวาน บริเวณสำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยเพื่อยื่นรายชื่อพี่น้องประชาชน ซึ่งเสนอมาที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินพร้อมทั้งหนังสือคำร้องของเรา ต่อเลขาธิการสหประชาชาติและต่อตุลาการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือคนไทยการเพิกถอน ยุติการกระทำทั้งปวงของศาลยุติธรรมของราชอาณาจักรไทยโดยทัน
สามร้อยบาทมันถึงได้มา เพราะไอ้คนที่อยากได้สามร้อยบาท
ข้อที่สอง ประชาชาติไทยทั้งมวลไม่ยอมยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่มีความเกี่ยวข้องผูกหรือคำพิพากษาใดๆของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และศาลยุติธรรมระหว่างประเทศยื่นต่อท่านผู้บัญชาการกองทัพบก แล้วจะมีคณะย่อย หรือ เดียวกันยื่นต่อท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านผู้บัญชาการสถาบันของพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยและบูรณภาพแห่งเขตอำนาจรัฐเพื่อออกมาเป็นมติร่วมกัน เพราะระหว่างแนวร่วมเคลื่อนไหวนั้นเราใครจะมีข้อซักถามอะไรหรือไม่ครับ นะครับ ทำเนียบ
เลยเลย